เปิดตัวแล้ว vivo Y27 5G สมาร์ทโฟนตัวกลางใช้ชิป Dimensity 6020 พร้อมจอ 6.64 นิ้ว Full HD+ ให้แบต 5,000 มิลลิแอมป์ ล่าสุดทาง vivo Global ก็ได้เปิดตัว vivo Y27 5G สมาร์ทโฟนรุ่นกลางรุ่นใหม่ หลังจากที่มีการรับรองในหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยแล้วด้วยครับ โดยสมาร์ทโฟน vivo Y27 5G มีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ขนาด 6.64 นิ้ว ความละเอียด Full HD+ 2388 คูณ 1080 พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 6020 Octa Core มีแรมให้เลือก4 GB กับ6 GB ส่วนรอมให้ไปที่ 118 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย FunTouch OS 13 ให้กล้องหลัง 2 ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.8 และเลนส์ bokeh ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.0 รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 2.4 และ 5 GHz มีบลูทูธ 5.1 NFC 5G และพอร์ต USB Type C มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีคือ Mystic Black และ Satin Purple ให้แบตเตอรี่ไว้ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 15 วัตต์อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ